บ่หัวมันจะหลอดบ่หลอดมวยนะลองลองจับมันได้แล้วมันดิ้นตายแต่ว่ายังมัน จับมันก่อน เอาไข่มันกิน หลอดบ่หลอดหุ่นนะ ช่วยเหลืองู หลอดหุ่นมันไม่ได้กินอาหาร ก็เลยเอาไข่ไข่ไก่ไข่ดิบ ไข่ไก่ดิบให้มันกิน หันมันได้รับบาดเจ็บมาแต่ว่า หลอดบ่หลอดหุ่นเด้อ ผมนอน
เขาลบครับเขาลบ รอดเออ
ถ้าหางอย่างนี้นี่หรอ เอ๊ะกัน มันจะรอดกว่านี่ฮะอาการมัน
ผมบอกว่ารอดบ่รอดชาวบ้านไปซื้อมาจะมาทำกินพอดีเห็นกันเลยช่วยเหลือ อ่าจะ ซื้อไปปล่อย
อ๋อ
พอดีมันบาดเจ็บ ก็เลยมาป้อนไข่ป้อนน้ำบอกว่าจะรอดบ่รอดครับงูสิงดูมัน
ดูมันเนาะ แต่แต่นี่ก็ยังไม่ตายเลยเนาะ
ให้มันตายเถอะครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเนาะสมมุตินะแต่แต่นี่ยังไม่ตายถ้ามันตายแล้วอย่าไปกินเลยว่าจะได้
ครับ ถ้ามันตายก็ต้องไปฝังนะฮะ
เอาไปฝังเนาะ
ครับเพราะเขาบักกินพวกสัตว์
บ่บ่กินสัตว์เนาะอ๋อ
อ่าต่างๆนะ
ฝังเดียวเนาะบ่บ่กินเนาะ
ฝังอย่างเดียวพอซื้อเขาหวังจะปล่อยอยู่แล้วอะ
<laughs>
อ่าไม่ได้ไปซื้อทำกิน แต่ทีนี้มันจะรอดหรือไม่รอดก็อยู่ที่
เท่าไรนี่ตีซื้อนี่
สองร้อย
สองร้อยบาท
อ่า
อ่านแล้วไอ้ดูล่ะ
หาแลนดู
ตัวจะได้ อ๋อ
เขา